เมื่อคุณหายใจเอาฝุ่นเข้าไปในปริมาณมากๆ อาการแรกที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือ ความรู้สึกระคายคอ แสบคอ แสบจมูก ไอแห้งๆ หรือบางคนก็จะจามติดๆกัน ซึ่งก็เป็นกลไกการป้องกันตัวของร่างกายที่พยายามจะขับเอาสิ่งแปลกปลอมออกไปนั่นเอง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาการแสบคอ แสบจมูกหรือคันคอ ล้วนเป็นความน่ารำคาญที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองแน่นอน มาดูแปดวิธีบรรเทาอาการแสบคอคันคอจากฝุ่น PM สองจุดห้า กันเลยดีกว่านะครับหนึ่งก็คือดื่มน้ำให้มากๆ ในช่วงเวลาที่คุณคันคอแสบคอจากฝุ่น ควรดื่มน้ำให้มากกว่าปกติ เพื่อให้น้ำเข้าไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเยื่อบุลำคอลดอาการระคายเคืองในคอนั่นเองนะครับ สองก็คือรับประทานอาหารอ่อนๆ ถ้าคุณแสบคอมากกินอะไรไม่ถนัด แนะนำให้กินอาหารอ่อนๆ เช่นข้าวต้ม หรือโจ๊กที่ไม่ร้อนจนเกินไป เพราะว่าอาหารอ่อนนั้นจะช่วยให้กลืนง่าย คล่องคอได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ สามก็คือกลั้วคอบ่อยๆ หลังจากรับประทานอาหารเข้าไปแล้ว และเมื่อไรก็ตามที่รู้สึกระคายคอ ให้กลั้วคอด้วยน้ำอุ่นๆ ผสมเกลือเล็กน้อย หรือน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยทำความสะอาดคอทำให้ชุ่มคอ และแถมยังบรรเทาอาการเจ็บคอหรือระคายคอได้ด้วยนั่นเองนะครับ สี่ก็คืองดอาหารรสจัด อาหารรสจัดนั้นอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองในคอได้ ดังนั้นช่วงที่คุณมีอาการแสบคอนั้นควรงดอาหารรสจัดไปก่อนนะครับ ห้าก็คือไม่กินของมัน อาหารประเภททอดผัด อาหารที่มีไขมันสูง หรือผลิตภัณฑ์จากนมก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการระคายคอเพิ่มได้นั่นเอง อีกทั้งยังไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อนในช่วงนี้ หกก็คืองดใช้เสียงชั่วคราว ในกรณีที่แสบคอมากควรงดตะโกนหรืองดการใช้เสียงดังๆไปก่อน จนกว่าอาการจะกลับมาเป็นปกติ เพราะว่าถ้าหากคุณยังตะเบงเสียง เส้นเลือดฝอยในลำคออาจจะได้รับผลกระทบ และอาจจะเกิดอาการอักเสบได้นั่นเองนะครับ เจ็ดก็คือให้อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี หากเป็นไปได้ให้อาศัยอยู่ในอาคารบ้านตึกที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อหลีกเลี่ยงฝุ่นละอองและมลพิษนั่นเอง แปดก็คือจิบน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง ซึ่งน้ำมะนาวนั้นมีกรดซิตริก และมีวิตามินซีในขณะที่น้ำผึ้งก็มีสรรพคุณช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยต้านเชื้อโรค ดังนั้นเมื่อนำสองอย่างนี้มาผสมกัน เป็นน้ำผึ้งมะนาวก็จะช่วยแก้ระคายคอ แก้อาการไอ แก้อาการเจ็บคอได้ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับลำคอของคุณได้ ที่สำคัญก็คือน้ำผึ้งมะนาวนั้นยังอร่อยด้วยนั่นเอง และในสถานการณ์นี้ซึ่งมีฝุ่นพิษฟุ้งอยู่ทั่วเมืองใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ควรจะใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นละอองด้วย เมื่อออกจากบ้าน และที่สำคัญในช่วงนี้ก็อยากจะให้คุณได้ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆ พักผ่อนให้เพียงพอและกินอาหารที่มีประโยชน์ ล้างมือทุกครั้งทั้งก่อนและหลังทำธุระในห้องน้ำด้วยนะครับ และถ้าหากคุณได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในครั้งต่อไป และขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้มากเลยนะครับ สวัสดีครับ